ตั๊กแตนออกแล้วพี่น้อง ครบรอบตั๊กแตนออกอีกแล้ว มื้อนี้เพิ่นทอดจำหน่ายแล้วพี่น้อง ทอดจำหน่าย ผู้ต้องการให้ทอดสุก ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง
อันนี้ นี่
ผู้สิเอา
ของนั่นนั่นนั่น
ไปทอดกินเองก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง
เปิดประตูเข้าไป มีประตูเสือกผูกไว้ซื่อ
โอ้ พี่น้อง
น้ำลวกก่อน
ตั๊กแตน ตั๊กแตน
ของตา
โมจีน โมจีน
ย่างไปหาเราโลด
ตั๊กแตนโมจีน
ของพ่อใหญ่นกก็บักหลายหนึ่ง มันจังบ่หก ไปหาพ่อใหญ่นกก็ได้ ตะมาละดิมื้อหั้น
ตั๊กแตนโมจีน โมจีน
นก โมจีน นก มาเบิ่งนกว่านี่
เออ ย่างไปจืนล่ะ
ของพ่อใหญ่ตะนกมันจังเป็น
ย่างไปยังในป่าน่ะ ย่าง
แตงไปหน้าพ่อใหญ่นกก็แตงดี คือกัน
เหลืองเอิ่มเติมอยู่พี่น้องสุกแล้ว
นก มา
หลังจากสุกแล้ว
มึงอยู่ใส่
เหลืองโอมเติม เอิ่มเติม
มา เอาตะแกรงมา
อ่ะ
บ่ได้เรื่องอีนกก็ได้
ดังกอกๆ ล่ะ
กรอบ เสียงหล่นกระทบ อิหยังก็เขาเอิ้นหยังก่อนนี่ กระซอน เสียงหล่นกระทบกระซอน ดังชุเชะชุเชะ แสดงว่ากรอบ
ซื้ออีหยัง
ตะแกรงตัก ห่างๆ
บ้ากลัวแม่นตะแกรงแบบเป็นหูอยู่บ้านกูมีอยู่ขาเนี่ย
โอ้ ก็เอาไปเฮือนกูนั่นนี่
เอาบ่
เออ ห่างๆ สร้างสิตักเบิด โอ้ย ปวดเอว
เป็นไดพี่น้อง เป็นได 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 น่ากินไหม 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 พี่น้อง น่ากินบ่ นี่ครับพี่น้อง ทอดตั๊กแตนปาตังก้าโมจีนครับพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ ครับ ไปใส่ ใส่ซอส หรือสิใส่รสดีอีกเนาะพี่น้อง ก็จะทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นมาอีก น่ากินกว่าเก่าครับพี่น้อง
ไปอะไร ไปอะไร
เอาคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่แวะรับชม ทอดตั๊กแตนปาตังกาครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ไปโลตัส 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 ไปทำ ไปทำ